ครับ
ค่ะวันนี้เห็นคุณปดิพัทธ์จะมาพบมาติดตามมาบุกทำเนียบทวงถามเรื่องกฎหมายที่ยังค้างอยู่
ความจริงท่านประธานสภาไม่ต้องบุกทำเนียบหรอก เพราะเรื่องที่ท่านถามมาเนี่ยทางสำนักเลขาได้ส่งไป2 ครั้ง ว่าขั้นตอนการทำงานขั้นตอนเรื่องพรบการเงินทั้งหมดที่อยู่ทำเนียบเนี่ยมันมีอะไรบ้างท่านเลือกที่จะไม่อ่าน จริงๆอ่านก็เข้าใจ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสอง กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนายกยังไม่ลงนามก็ยังค้างอยู่ คำว่ากฎหมายการเงินเนี่ยมันก็ต้องรอฟังความเห็นทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร อย่าลืมว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเวลาเสนอกฎหมายมันจะสะดวกเพราะสส20 คนเสนอก็จบ แต่พอเป็นรัฐบาลแล้วมันเป็นคนออกกฎหมายมันต้องฟังความเห็นทั้งกฤษฎีกาทั้งอะไร กฎหมาย31 ฉบับไม่ได้ดองหรอกครับ มันก็ต้องอยู่ตามระบบมันดองไม่ได้หรอกไม่ใช่หน่อไม้ มันจะไปดองไง
ตรงนี้ถือว่ามันผิดธรรมเนียมปฏิบัติที่เคยปฏิบัติกันมาไหมคะในเรื่องมารยาททางการเมืองที่ต่าง
คุณปดิพัทธ์ต้องไปคิดเอาเองว่าฝ่ายนิติบัญญัติ มาลุกล้ำหรือเปล่า ถ้าแบบนี้กระทรวงทบวงกรมทำงานช้าคุณก็ไปบุกหมดเลย ถ้าสมมุติท่านนายกดำเนินการไม่ถูกต้องหรือฝ่ายบริหารไม่ถูกต้องอย่างไรเนี่ย มันมีช่องทางอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่แล้ว เรื่องนี้มันปฏิบัติกันมามันไม่มีหรอกครับฝ่ายนิติบัญญัติ จะประเภทว่ามาบุกว่านู่นนั่นทำนี่อย่างนั้นกระทรวงทบวงกรมอื่นก็ทำงานล่าช้าก็ไปบุกเลย
ตรงนี้ต้องคุยกับท่านประธานวันนอร์ไหมคะเพราะว่าในบทบาทที่คุณปดิพัทธ์ทำเนี่ยว่าทำในนามส่วนตัวหรือในฐานะรองประธาน
เขาพูดตำแหน่งรองประธานสภาเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องปรึกษาเพราะเรื่องนี้เป็นวิธีการของแต่ละคน ต้องทำให้ดีว่าต้องคิดให้ดีว่ามันใช่ไหม ถ้าคิดว่าใช่ก็ทำต่อถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ถอย
แปลว่าจะไม่
เราพร้อมคืออย่างนี้เราพร้อมชี้แจงแล้วเราชี้แจงไป2 ครั้งแล้ว
ตรงนี้เราก็จะไม่สอบถามไปทางท่านประธานวันนอร์เลย
อ๋อไม่สอบถามเพราะเป็นเรื่องตัวบุคคลผมเชื่อว่าสภาไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
เพราะว่าเป็นความคิดของรองประธานคนเดียว
ผมเชื่อว่าท่านปดิพัทธ์คิดเองสรุปเองแล้วก็ถูกเองผิดเองอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะนั้นวันนี้อยาก จะบอกไปยังฝ่ายนิติบัญญัติว่าถ้าฝ่ายบริหารทำอะไรไม่ดีท่านมีช่องทางอยู่แล้ว ช่องทางคืออภิปรายไม่ไว้วางใจคือมาแบบนี้มันเหมือนว่า มาทำข่าวแล้วก็อธิบายแล้วก็จบกันไปอย่างนี้ ซึ่งเราตอบได้ทุกคำถามหรอกครับไม่ต้องห่วงว่ากฎหมายมันเป็นอย่างไร ว่ากฎหมายการเงินเนี่ยอะไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยมันหน่วยงานเป็นคนรับรอง ท่านนายกก็รวบรวมเฉยๆรวบรวมว่าอาจจะไม่รับรองก็ตามหน่วยงานที่เสนอแนะเพราะมันเป็นกฎหมายการเงิน ที่ค้างอยู่คือกฎหมายการเงินทั้งนั้นถ้ากฎหมายปกติก็ผ่านช่องทางสภาได้เลย
ปกติที่ผ่านมากฎหมายการเงินเนี่ยเขาจะแต่ละฉบับก็จะใช้เวลาพิจารณา
ประมาณ3 เดือน 3-4 เดือนแล้วแต่อันต้องเข้าใจก่อนว่ากฎหมายบางอันมันเสร็จแล้วแต่ท่านนายกยังไม่ได้ลงนามก็ไม่ได้ตกนะครับ
3 เดือน
ยังไม่ได้ตกไปนะแต่ท่านนายกลงนามว่าไม่เห็นชอบแล้วส่งไปสภาตกเลยนะครับ จะ <laughs> ตกเลยนะ
คือวันนี้ที่คุณปดิพัทธ์จะมาเนี่ยบอกว่ามาพบเลขาธิการนายกถ้าในฐานะรองเลขาธิการนายกจะได้พบด้วยกันไหมหรือว่าจะได้พูดคุยชี้แจงอะไรกับหมออ๋องเพื่อให้เกิดความเข้าใจ
ไม่มีปัญหาถ้ามากินกาแฟแต่อย่าบอกว่าบุกตรวจสอบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ถ้ามาชวนกินกาแฟกันอะไรกันไม่มีปัญหาหรอกเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะไปออกข่าวอย่างนั้น
คือในการที่คุณปดิพัทธ์มาเนี่ยเป็นการโทรแจ้งนัดหมายหรือว่าพูดทำผ่านสื่อเฉย
ยังครับยังครับท่านทำเป็นหนังสือมา2 ครั้ง ผมก็แจ้งเป็นหนังสือไป2 ครั้งตอบไปแล้วว่าขั้นตอนต่างๆมันมีเท่านี้แหละ ถ้าเลือกอ่านมันก็จบ มันไม่มีอะไรเลยคือไม่มีใครอุ้มกฎหมายคุณไปไหนได้หรอก ไม่มีใครอุ้มไปได้มันก็อยู่ตรงนี้ไม่รับรองคือไม่รับรองอย่าลืมนะครับกฎหมายการเงินบางฉบับเนี่ย พรรคการเมือง ส่งขึ้นมาเนี่ย เทวดาก็ไม่บอกว่าฉบับไหนมันมีหลายฉบับที่เขียนแล้วเพื่อให้ทำไม่ได้ พอสุดท้ายเข้าสภาเขาเททิ้งเขาบอกว่าเขาไม่ดี คือมันเกินเหตุอะบางอันมันเกินเหตุ คือกฎหมายดีๆก็มีนะที่มาเขาก็รอดูอยู่ว่าหนึ่งอะไรที่มันดีสังเกตดูดิชนเผ่าอะ กฎหมายชนเผ่าถ้ามันดีเราก็ร่างรอเพียงแต่ของเราเนี่ยมันช้าช้าตรงไหนช้าตรงระบบ ของเขานี่ผ่านมาได้เลยของเราต้องผ่านกฤษฎีกาอีกเป็นเดือน เพราะนั้นระบบมันต่างกันคนหนึ่งเสนอกฎหมายจะเร็วกว่าแต่คนหนึ่งออกกฎหมายเนี่ย มันจะช้ากว่าอะไรที่ดีเราไม่ทิ้งอะไรที่มันเกินเลย ก็แล้วแต่ท่านนายกจะพิจารณาอยู่แล้ว ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรท่านก็อยาก action หน่อย
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ